สบายดีทุกคน สบายดีตอนนึงเทงเนาะ มื้อนี้กลับมาพบกับ Larnoy saoputhai ตัวดำอีกแล้ว มื้อนี้หันมาพบมาพ้อกันตอนเทงทุกคนเอ้ย มื้อเช้านี้หัน Larnoy ไปอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซอยเวะอยู่เฮิรนพี่น้องน้องของพ่อ Larnoy ทุกคนเอ้ย เพิ่นบ่สำบายเลยหาหมอมาล่ำแบบอันชนเผ่าผู้ไทยน่ะ เป็นเจ็บไข้กะสุหลายบ่ได้ไปโรงหมอทุกคนเอ้ยหาหมอมาล่ำมาเหยาแล้วก็ดี เลย Larnoy ออกมาสายมื้อนี้ทุกคนเอ้ยออกมาฮอดหน้ากะสิบเอ็ดโมงละเบาลิงกับเบาขาวหันออกมาก่อนทุกคนเอ้ยออกมาก่อนแต่เช้าพุ่นออกมาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายแม่ Larnoy กะไปเกี่ยวข้าวผัวน้อยกะไปอันงานมัดแขนทุกคนเอ้ยมัดแขนพี่น้องอยู่ทางในเมืองพุ่นละพี่น้องมาหาไปมัดแขนก็เลยแม่น้อยไปเกี่ยวข้าวผู้เดียวทุกคนเอ้ยมื้อนี้นะ Larnoy กะออกมาฮอดหน้านี่ก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวเทงก่อนทุกคนเอ้ยตอนแรกพุ่นละจังได้ไปอันเกี่ยวข้าวกะสิมาเฮ็ดกินปิ้งปลาทุกคนเอ้ยแล้วก็สิแกงเฮ็ดเด้เฮ็ดกะน้อยนึงไฟเฮากะดังแล้วแล้วทุกคนเอ้ยเบาลิงเพิ่นลงไปตึกป่าได้สามตัวปลาเก็ดแลบจะเฮ็ดปิ้งเอาทุกคนเอ้ยสิมาโคปิ้งก่อนยาวด้วยเออยังบ่ตายโอเคอืมพอลิงมื้อนี้หันเกี่ยวข้าวอยู่หน้าผู้ทุกคนหน้าบอล Larnoy อันไปลกเข้าดินนั่นแหละมื้อนี้นะไปเกี่ยวมื้อแรกแม่ Larnoy ไปทุกคนเลยแม่ Larnoy ไปเยี่ยแต่เช้าบ่เฮาก็กินข้าวแล้วก็ไปอืมปลาเฮาก็ปิ้งแล้วแล้วทุกคนเอ้ยยังทาแกงเฮ็ดสุกก่อนจะเอามาขางนี่ปิ้งไว้ท่าลูกไม้ก็เขียวลืมๆนี่ช่วงสีขมทุกคนเลย อืมแกงเห็ดกะสุกแล้วทุกคนเอ้ยปรุงก่อน ปิ้งปลาแบบนี้ นี่ปิ้งปลาควันกุมโกทุกคนเลย เยอะข้าวแล้วบ่ายโมงเลย ปิ้งปลาฮะก็เคยจะสุกแล้วทุกคนเอ้ย แฮมแล้ว ยังข้างนี้ก็บ่แฮมปะเลย เสียบไม้ทุกคนเลยเสียบไม้เฮาเวลาปิ้งมันจังบ่หัก นี่ สุกแล้วทุกคน แฮมแฮมสุกคักเลย อ้าติดไม่ปิ้ง หักเลยตัวปลาเนี่ย อ้าลม ลมพัดแรง เออฮ้อน นี่ มาเด้อทุกคน กินข้าวนำกัน กินข้าวกับ ปิ้งปลาแกงเห็ดบดทุกคนเอ้ยเห็ดบดเอาอยู่อัน บ่น้อยเอามื้อนั้นแหละ กวางฟืนลงเตาพอน้อยหั่น แซ่บๆปิ้งปลาฮ้อนๆทุกคนเอ้ย รู้ไหมกันยังขมๆนี่ รู้ไหมบง เบาข่าวกับเบาลิงหันไปหน้าแล้วทุกคนเอ้ย ไปหน้าอันบอดแม่น้อยเกี่ยวข้าวแหละ พอแล้วน้อยมากกินนี่ก็เลยเคี่ยวไถ่ไว้น้ำพอแล้วน้อย ปิ้งป่าพระทานทุกซ้ำ พอน้อยมาบลิงก็ปุ๊บปิ๊ดไปบ่อยู่กินฮอตข้าว บ่ลิงกินมาแต่เฮิรนทุกคนเอ้ย ปิ้งป่ากับบ่ท่ากินซ้ำ ตัวนี้ Larnoy ก็กินข้าวได้แล้วทุกคนเออกินปลาตัวหนึ่ง พรีอิ่ม อันโชคตัวนี้นะเอาไปให้เม Larnoy ทุกคนเออ หาบอนซื้อก่อนเอาไปให้เม Larnoy อยู่หน้า ตัวนั้น เอา เสื้อถ้วยไปเป็นถ้วยเนี่ยทุกคนเออ ไปทุกคน ไปหน้าตัวนั้นบัดนี้นะ เข้านี่ก็ เข้าหน้าอันนี้ได้ทุกคน น้อยไปอัน เฮ็ดกินมื้อเช้านี้นะ เฮินประกูดนี่หน้าเรากะอันนี้นะเข้าเราทุกคนเฮินไปพู มาเอาเถียงเลยทุกคนเลย แม่น้อยลงมาเกี่ยวข้าวแล้วพู คือสิบ่ได้พักเลย ข้าวหน้าน้อยหน้านี่ก้อยมาแล้วทุกคนเลยนะ ล้มมาหนงมาเหน่งมาแล้ว มันสุกครั้งแล้วมันก็ก้อย หน้าเขาเจ้าทุกคนเออโตขึ้นไปหันนะเห็นแต่ตัวเฟื่องเขาเจ้าเกี่ยวแล้วแล้วนะ ลงไป สุดอยู่หันเลยทุกคนเลยสุดอยู่กงไม้ค่ะมันต่อไปหันก็ยังแม่นสวนมันสวนมันต้นกับบ่ได้งามมันต้นก็ จะไข่เฮือจะเลิศแล้วทุกคนเอ้ย เพราะว่าน้ำจืมมัน เข้าบ่ได้เสื้อปุ๋ยทุกคนเลย มันละบ่งามไปเลย เฮอเยอะนี่นะ นี่เฮอเยอะเฮอเดียวหน้านี่นะ สุกเต็มทงแล้ว ปลาเชนทุกคน ทำเกี่ยวข้าวซอย แม่ไปกินแม่ข้าวนะปิ้งป่ามาเฮอ
แก่ก็มาแก่หมูหมู เรื่อยเรื่อยว่า ไม่ โอ้ยเจ้าจะทักเข้าดิ เธอเฮิร์นเนี่ยเขาเตะว่าบ่มี ใช่จะเสียนอนเฮิร์น นอนเฮิร์นแต่เงินดูหมอนอยู่กันนี่ แต่เลยแต่ไม่ซื้อเปล่า นอนอื่น เนี่ยคือซื้อเปล่า เดี๋ยวนี้สบายแล้วตอนนี้ยาบริอึด อึด โอ้จะเอาไปกินเขาเลยเด้
เฮ้อนี่ก็แล้วเลยทุกคนเอ้ย ไปเฮ้อนั้นบัดนี้ เฮ้อเยอะนี่นะน้ำบ่แห้งทุกคนเอ้ยนะ ยังมีน้ำอยู่ ได้ยังน้ำเกลียวด้วยเนี่ย ข้าวก้อยทุกคนเลย
ใหญ่มันก็มีนะหากัน
มันสุกคักสุกเนเร็ว มามันจึงจะโตเลย บ่มีขาตั้งกล้องทุกคนเลยมื้อนี้นะ
รู้สึกว่าเป็นแต่มันโห
บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำ
มันคม
มื้อนี้นะบ่ไล่บ่ได้มาเกี่ยวข้าวซอย Larnoy ทุกคนเอ้ยว่าน้อยบ่บ่ไล่เว้า Larnoy บ่ได้เกี่ยวมื้อนี้ Larnoy ไปซอยเวกพี่น้องทุกคนเอ้ย แต่ตอนแรก Larnoy จะได้มาเกี่ยวก็เลยบ่เฮิมไรมา
จ้าต้นไม้เงา เติมน้ำไปดิน ลูกเขาดินปั๊มมาละเมด หามันก็ ดินมันก็มดก็กันเน่าก็เชอะ
อืม
ตัวของล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเลยแล้วก็เมื่อเดี๋ยวตรงนั้นน่ะ แห่น่ะจะปู ไหลทาง จะตีพ่อแม่อยู่หน้าก็มาหาดีกว่าห่าวฉันนอกกูโคตรเถอะ มา ลงไปนอนอาตาสิ
เอายงเกี่ยวยะ เขาก่อย
หาผู้บ่าวเกี้ยวได้สบาย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นไปนี่ชอบจุน เนี่ยขโมยนี่ ที่หึง เนี่ยว่าที่ผู้ว่าปลาเล่า เอาจ้ามีชู้ จักชู้ตายที่แล้ว จักเลยล่าสิว่าพระเจ้านู่นที่นี่เนี่ย ไม่ทราบว่าคอยเอ็กข้างแนวเมื่อไป มาเจ้าโคตรว่าก็หินโห แม่คือคือไม่โหจะตื้อนี่นะ อ่าเดี๋ยวหาทางที่ที่แก่งก็
เฮือนี่กาแล้วแล้วทุกคนเลย มาเฮือนี่บัดนี้นะ เฮือนี่นะบ่ดีทุกคนเลยนะพอตะห้องตะแคงไก่ หญ้ากะหญ้าพร้อม หญ้าดอกนั่นนะ หญ้ากะหญ้า
เฮ้ยนี่นะมันสูงพูดน้ำมาถึงจะเทียมันนี่ น้ำมาหาตะฟ้าแล้วกันนะ
หญ้า คน เข้ากะ ทุกคน เฮือนี่กะแล้วทุกคนเลย แล้วก็จนมืด บ่เห็นหุงละ มันมาแล้วกะบ่ทันได้มืดนะทุกคนเอ้ยไปหาอันกินแรงก่อนบ่มีแนวกินแรง อันมื้อนี้นะ มื้อทุกคนบ่ได้นอนหน้าแม่ก็พอน้อยหันนอนแต่ละน้อยหันมื้อ ละน้อยบ่มีแบตสำรองทุกคนเอ้ย มีแต่เอาโทรศัพท์มันก็เลยหมดหมดมือนะหมดอัดคลิป ตอนนี้ก็ยังแบตน้อยนึงละน้อยสิไปซื้อหมองก่อนทุกคนเอ้ยไปซื้อหมองกับเมนะ ไปทุกคนไปเบิ่งนำกันจะสิถึกหรือบ่ มาซื้อหมองอยู่ห้วยนี่ทุกคน ห้วยคือหน้าคือเถียงละน้อยนี่ มองกะมองปลาซิวกับมองปลาขาว มองปลาน้อย
เออ
ว่างเลิกเสื้อน้ำว่างเลิกๆแน่เลย
โอ้ มันเป็นยังไงบ่งนะ
กับ บอลิงแน่ทุกคนเลย เฮ้ยเด้
บอกมันกับผู้ขายนะเลาะมันนึง
ตัวอันถึงบ่ โคมกับบ่คู่กันโคมหัวเดียว
คือจะตื้อมาได้กับบุขาได้ตื้อ
บ่ได้เอาโคมมาแต่เฮือน โอ้น้ำเย็นแล้วนี่ทุกคน น้ำห้วยโคตรเย็นเลย
เย็นบู
หามึงดูปูค่ายนะดิง
บ่มี มันบ่คือยูเตอร์นะ
โอ้น้ำเย็นเลยดิ
แพ้น้ำที่เฉียวเก่า
<laughs>
สั่งไปปะ
ไปสามคนแต่โคมหัวเดียวทุกคนเลย เบาข่าวหันมือทุกคนเอ้ยมือพุไฟก่อน อยู่นาตัวนั้น
นี่ก็ไปไว้เถอะลิง
เทียนนั้นแหละกระบูค่ายนะเทียวฝั่งข้างหน้าการเมืองนะ
บ่เห็นในป่านี่ อืม นั่นแหละการมันอะไรหลายกันเอออันอืม
อืมเอามุมอ่างอยู่เนาะเม
ยูเตอร์ผู้กับข่ายนะบ่เห็นอีแม่บ่เห็นยูเตอร์อีหยังก็พูด
เดี๋ยวนะ
ป้าป้าปลาดุกปลาดุกปลาดุกนั่นน่ะลงเลยลงเลยลิงลิงลิงนั่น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 ทุกคนนี่นี่นี่นั่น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 เออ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 ไว้ไว้ไว้ ฮ่าเฮาบ่ตกเลยจักเชิงเลยฮ่า ฮ่าได้บ่ จักเชิงบ่เชิงย่อมบ่ดู
อือฮึดึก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 
แม่นบ่
เคยน้ำไหลไปก่อนเนอะ
อู้น้ำพี่รู้เย็นแท้เย็นว้าน้ำมันน่ะโคตรเย็นเลยทุกคน
น้ำข้นไปก่อน
เย็นเย็นยามน้ำยามหนาวเฮ้ย งมมึงดู
บ่เห็นเลย
มันไป
งมมึงคักๆ
บ่เห็นนะเห็นแล้วล่ะมันดอยลึกๆไป
อ่าไปได้ทุกคนบ่ได้ซ้ำ
มันบ่ซึ้งมันเฮาบ่ตองอะไร
อือฝันป่าบ่เชิงเนาะมันก็บ่ได้เลย
มันเฮาบ่ตองเพราะมันบ่เห็นค่ะ
บ่มีก็บ่ขายกับเฮาฮู้ในยามนี้
ตาเฮาเดี๋ยวนี้เนี่ยเบิ่งโทรศัพท์หลัง
อันนี้มองปลาขาว
เดี๋ยวขึ้นไปมุ่งนั้นนะมันเดี๋ยวป้าขึ้นไปเบิ่งหันปะ
เอา
เบิ่ง
ว่างนั้นว่าซะ
นี่เป็นอืม
ไปซะขึ้นก็ขึ้นเออเออพละโทรศัพท์
เบิ่งได้โทรศัพท์ตกน้ำนะ
ตกน้ำนี่กะพะเนาะตกถึงนั้นไหม
ขึ้นไปพูไปฟังพู
เข้ามาเข้าฟังเข้าไปยัง
โอ้ย เย็นเด้อ เย็นเลียร้อนดิเชียวเย็นฮอดกระดูก โอ
นี่แม่ดึงตก้น่ะหาเบิ่งดู
เย็น
แท้เนี่ยมันตนมันนั่นน่ะ
ปลาปลา มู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 
เอ๊ะเอ๊ะคือคนได้นี่แหละ
ปลาปลาปลา อืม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 
เอ๊ะเด็กไม่แน่เลยฝามันอยู่ทางหน้าก็ดึง
อืมอืม เอ้ยอีพอผ้าฟันนี่นี่ได้บ่ทุกคนฮะ อ้าวบ่ว่าเราไปชื่อคือว่าตุ๊บถือเร็ว อุ้ยเพื่อบ่ทัน ไปทุกคน ปะกั้งบ่ได้ซ้ำทุกคนเลยตัวนี้กะ
นุ่งเสือ นุ่งเสือนุ่งเสือ
ตุ๊บถือเลยค่ะจักไปซิเด้อ
นุ่งเสือ
บ่ถือจะว่าถ้าถือเฉยจะบ่ได้
เจ็บมองแล้วจ้ะ
มา
เจ็บมอง
เจอวังนี้ได้ทุกคนเลยวังนี้น้ำลึกแน่
เบิ้ล อุ้ยเบิ้ลมาแล้ว
เอาแจ็ค
มานอนนี่แล้วบ่แจ็ค
อืม
เสื้อมองแจ็คเอ้ย
เห็นตาเขาเจ้าเขาเจ้ามานอนหน้าเฝ้าเข้าเขาเจ้าแล้วเลย แล้วแล้วก็บ่ทันได้ปั้นก็ได้นอนเฝ้าแล้ว
อืมจับดู
มาสิจับมา
สมองสมองก็คือ มันแมวบ่วะ บ่ใช่เอาเครื่องพวกแมว
เออลองเบิ่งดีแท้จังแม่นแมวบ่แม่นแมวเลย อาเมยุ่งแล้ว
เออ
ยุ่งเร็วจับเด้ง
เอออย่างงงนะ
เอาเฮาปิดปะติ้วๆไป
เออเอ็นแห้งเชียวปิดเอาเท่าไหร่ข้าวได้ ถ้าปล่อยลายมันยุ่งนะปล่อยลาย
ปลาหลาปลามาเนาะ
ก็ปล่อยเทื่อละอันน่ะเด้เฮาก็ พอบ่
ปล่อยจนมืดนั่นแหละปล่อยมาแล้ว
พอลิง หนึ่ง พอ
เอิ้นว่าหม้อ
เชื่อมองปลาซิวบัดนี้ทุกคนเลย
หาดมาละ
โมซิวก็หาดมาแล้ว
มอมอมีมองใหม่
ได้เลิกเตะบน
มองเก่าแล้วจะ
เลิกตรงนี้
สตวัสดศาสตร์
เลิกกันแล้วยับยับขึ้นไปอีกทางเทิงเนาะ
มาหาสิเอาไปให้มัน
บ่
มีเนาะเลาะของห้ามไปเดินที่พันแล้วไปกัน ตักสนามมีกิบมันมีอยู่นี่ เอากระจะลงเขาจะเคยเตะแยมหาบ่ได้ไม่
พอ ขี้ตมนะนะ เต็มในหูในหางเนาะ
ยันบ่มีอันเตะ
ยับเพิ่งลิง
ห้าวหนึ่งน้องชิบุ
ไปเลยปิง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 ทุกคนโอ้โหฮะนะปิงอยู่ปิงอยู่
ได้
อื
จะฟาดน้ำแล้ว
ม
เอ๊ะตกลงน้ำหนูอ่ะทีนี้
อื มเอ้ย
นายแม่ได้กระปุกนะนี่
ปีกเยอะทุกคนเนาะปุ้ยบอกกล้าลงน้ำห้วยเลยบัดนี้เชื่อทุกคน เนาะอู้ย
อืมอืม
ยานเด้ เพิ่มไหมเพิ่มเบิ่งปิงก่อน เอ้ย
ยามปีหันจะไปตองปีเฮ้ย
ขนาดทุกคนอู้ยขนาดตัวบักเยอะนึงเขาทำได้
หนูมันยากปี
เมย์น้อยได้กระปูทุกคนเลย
กระปุกไข่
กระปูไข่ตัวหนึ่งได้ ได้ตัวแรก อึดเด็กกระปูไข่ก็มันบ่ยมี
เออมันจะเฮาหิว
เยอะเนี่ยนางมือย้ำย้ำย้ำมาแต่ดุ้งดิ้งดุ้งดิ้ง
โยเฮ้ยอลีแต่พ่อตาเฮาจุ่มมือลงแม่ดุกดุกดุกมา จุ่มล้างมือ
มาลงในนี้
ปิงน้อย ปิงน้อยแค่นี้คนเอ้ยอีโชปิงใหญ่หาการป่าทุกคนเอ้ย
จ้าเบิ้ง
เราหาการป่ากับบ่มี
นี่อะไรนี่
ลงไปหยามหม่องมันดีเหิงเติบละ
มีเห็นบ่มีเห็นไปตามมีเห็นไม่เห็น
เออถูกเฮาแต่พัน
อืม
มันไม่เห็นมันเล็กมันเห็นมันเล็ก มันมีเห็นด้วยค่ะโอเค
บอลิงโจ๊กกับปู่ทุกคนเลย
โอ้ครบบ่ทันเฮาสิ
อ่า ปู่มูเห็นอยู่นี่แหละเฮาหันนะ
ก็ก็มันมันงับไป มันจู่โจมมันจู่โจม
จานปีกได้กับพอดีไปไฟได้ปีกจับได้
มันจู่โจม
มันบ่มีปิ่งนะมันบ่จับยามนี้นะ
เอ้ยเห็นเลย
ปิ่งที่เด้อ
มันโจมตีจะโจมตี
ยามหนาวมันบ่จับเด้อ
เอ้าไปชื่ออะไร
อ่าไปแล้วยายจ้ะปะบ่ได้ เหนียวบังมองทุกคน
แม่
เฮ้เฮ็ดไปชิวตัวหนึง บ่หมานเนาะ
แม่
มองก็มองบริษัทเฟส
ห่าน เออ
มาฟักกันนะมันจะมา
ห่านบ่หมาน
สุดปึ๊ดบุมีเลย
จุดปึดบ่มี
ลองลองเว้นยามื้อเช้าบุมีควายแล้ว
ถือปลาชิวตัวเดียวนึง
ถือว่าทำไม
นะ ปลาขาวปลาขาวน้อย
ถือมันเลยปลาไปยามื้อเช้า
บ่ถือมันบ่มีปลาหลายอยู่ห้วยนี่ทุกคนเดี๋ยวบ่คือได้ห้วยอยู่ด่านเขาบ่โทษนะ
ตั้ง
เบาลิงฮือบังมองแล้วทุกคนเอ้ย
ตามคำ กูไปเอาพ้นก็ได้ดึงมากก็ได้สูบบ่ได้มีก็เลย
ฮะบ่ถือด่างนี้ก็บ่มาดเนาะ
มันบ่มีป่าบ่เนาะ
เออบ่มีปลา
ป่าลงไปเลยว่า
ฮ่านกนกฮ่าฮ่าฮ่า
นกเดี๋ยวเจ็บเลยฮะ
บิง
บิง เจเจิดไปเจิดมาอยู่
วิ่ง
อืม
วิ่งบางวิ่งบาง
บ่ถือเนาะลิง
วิ่งบางวิ่งบางวิ่งบาง
บ่มีปลาจับเจอโหยนี่นะ การก็บ่ได้ได้นะมื้อนั้นก็บ่ได้ปลาพอโต
นี่ย่างเครื่องมอง
ได้ปลาสองสามโต ได้แต่กระปูค่ายการกับอีเมมื้อนั้นนะ เลาะมือแล้ววันนี้ทุกคน
ไปกับตัว
ต้องหากระปูบ่
เลาะแล้วมือเถียงเนาะแม่ ยังมาบ่ถือ
ย่างหมองเอาเอาบินนี่บ่
<laughs> มันบินมันบ่ได้อยู่ปกติบินเจ้วไปเจ้วมาบ่ได้
บินบินบินไปบินมาใจถึงเพื่อนนี่ถึงแล้วตอนนี้ก็ได้สามตัวพูดว่าพูดว่า
อืม ขึ้นมาฮอดเถียงแล้วทุกคนตอนนี้กะ มื้อบัดนี้นะ
ย่างหมองเอา
เสื้อบอกกับบ่ถือประมาณซ้ำ
อืม
มื้อนี้ก็จะกินเบื่อแล้วคนเอ้ยอยู่ได้กินก็บ่มีหายากแน่นอกจากหน่อไม้กันหน่อไม้ก็อึดยามนี้นะ
เอ๊ะ ไอ้เขาเมื่อไหร่วะ เรื่องก่อน
มื้อกับบ่ลิงแน่ทุกคนเอ้ยป้าบ่ลิงปะ
ลูกเพิ่มจะน่ะก่อน
เดี๋ยวมันดึกได้จะน้อยนี่เลย
พยายามมันมองหนูก็
ไปยามเหี่ยวก่อนบ่
มันเป็นยัง เมื่อนั้นก็แม่ก็ลืมเพื่อนไปการหอนมาเขาบริยา
พอน้อยลงเกี่ยวเข้าแล้วทุกคน กลางหน้าบ่เกี่ยวกลางคืนนะ
แต่ปะโถไงกินไปได้หม่องกับประมาณจ้ะ
เดี๋ยวน้อยบ่ได้เกี่ยวนำ จำปะโทบ่
แท้กินแท้กินแท้
ตำมาโทกินก่อนจังมือทุกคนเอ้ยมาโทแม่น้อยมาแต่ไห้ ไห้ก็ย้อน ตื้อหน้าไห้ชนมันนั่นแหละ มือก็บ่มีแนวกินตำมาโทกิน
โรเบิร์ต
อร่อยมิ่นนะอย่าไปเราเลยนะอย่าตก ตกอะไรในห้านั้นเลย โอ้ได้ปันกินนี่ไง
เลี้ยวแลทุกคนเลยตามมาโทกะ
ตัดมาโถเลย
ฉีกความพืชจาง บ่มีมะเขือเทศ
เออมาหุ่งเอามาเด้อละน้อยเอาเอาเอาน้ำเด็ดมาเด้อเอามาหุ่งมาเด้อ
มื้ออื่นจะเอามะโคมาจะเฮือน มาทุกคนเห็นข้าวแรกนำการกินกับนำปลาโททุกคนเลย
แต่เจะมองกันมาได้ปลา
ไปซื้อหม้อกันหนาวซื้อโนเมโนะ
ยังมันบ่มีปลา
<laughs> ซื้อหนาวจะซื้อบ่ได้ช้ำได้ไปซิวชำโตทุกคนเลย
ได้กระปุกไข่ตึง
แต่ไปซิวน้อยสองตัวแล้วก็กับปูไข่ตัวนึง
มันบ่มีกินกินไปน้ำมันนี่แหละ
ทำให้ถูกแซ่บกัน
อาหารบ้านๆทุกคนเลย บ่มีกระโตกในอยู่หาอยู่หน้าเสื้อจานเอาทุกคนเลย
ไปเสียมองกับประมาณเนาะลิงเนาะ
มันยำเหงาใช่ไหม
แค้นไม่ได้นะกินข้าว
พอลิงกระจกกับกระปูโจกกับกระปูเชยเป๊ะบ่ได้ช้ำเนาะอิง
แค้นกินเมื่อวานนี่ก็แค้นเขากินแค้นกับมือ
หนาวเลยเนาะหน้าเถอะเนาะลิง มีฝาเนาะ
เห็นมันมีฝาถ้ายำฮ้อนจำบาเนาะ ยำฮ้อนกับบ่ฮ้อน
แน่นเอิบเด้ กันเขาเมื่อคืนนี้ก็กินเจ้า
กินข้าวเย็นทุกคนเลย
<laughs> มีมอมีโมยนึง
บ่เอามามา
อ่ะมันเรื่องนะกระด้างแล้ว
น่ะอันนี้เนี่ยมันอยู่ไกลบ้านทุกคนเลย เราสิน้ำมาอย่างมือแห้ง
ชั่วโมงนึงก็ยังบ่ฮอด
เข้มผสมระบบเนี่ย
อืม
ก็เย็นก็สิก็
มันอยู่หอกระด้างหน่อย บุเคยไปไหนของน้อยเนาะ
อันนี้เนาะ
เคย เคยไปเดี๋ยวนี้บ่
ก็เย็นก็ดีกว่าบ่ได้กิน
ตอนนี้ Larnoy ก็กินข้าวแล้วได้ทุกคนเอ้ย ถ้าบ่ลิงบ่ลิงทันได้อิ่ม บ่ลิงอิ่มแล้วก็มื้อตอนนี้ว่ามันมาแต่ซื้อหม้อเลยก็มื้อทุกคนเอ้ยหนาว แต่ผัดมื้อก็บ่มีแนวกินก็เลยตำถั่วกินข้าวก่อนจั่งมื้อ แม่ Larnoy นอนหน้ากะบ่แห้งเลยทุกคนเอ้ย เถียงก็มีฝาลมหนาว โตนทงลมโตนทงเนาะหนาวเด้ ผ้าห่มก็บ่มีซ้ำ
ไม่เอามาแล้วลืม
อีแม่ห่มไปเลยสวัสดีนะไกลพอนะ
บ่พี่นะ
แข็งหน้าผักแข็งหน้าอยู่อยู่หน้า
เฮากะบ่ได้เอามาซะนะเฮากะ
บไดอยู่
มานอนแล้วเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเหรอหมอมีมานอน
บไดเลื่อน
หมอมีค่ะ
ห่มเสื้อห่มไปเลยไปนำนั้นแหละทุกคนเลยบ่มีผ้าอยู่หน้าเพราะว่าหน้าอันนี้เฮาบ่ได้ซูมามาแต่ยามเก็บข้าวดำนาให้คนมันต้นมาจมหายจมหน้าบ่ได้สู้อยู่คือหน้าตอนนั้นจะมีแค่ผ้า หน้านี้บ่ได้สู้อยู่บ่มีผ้าแพรหมอนค่ะ
มือเลยเนาะ
แมงมันทุกคนเอ้ย แม่ Larnoy ได้มือไม่เท่า
ยามไม่เท่า
เออมื้อเช้าพุ่นแหละ ตุยตุยตุย
ข้าวตู้เย็นไว้มือเลยยันหมดกิน
พี่เด้อนี่นะมาโบมน้อย
ไม่เท่าซ้ำนี่แล้วอิ่มแม่กินนะ
แม่ลอยนอนหน้า เกี่ยวข้าวเยอะข้าวแล้วไหวทุกคนเอ้ยทงหน้านี่เขาเจ้าแล้วมาเลย เขาเจ้าจ้างเอาแล้วไหว เฮาก็บ่ได้จ้างนานแล้ว
เอาให้แล้วหอแล้วบด
มือบัดนี้ทุกคนเอ้ย
ควาง
ปะลิง มือกับบ่ลิงเด้มื้อนี้นะ
ถ้าจะมือหนาวแล้ว
ไปบ่ลิงกันหนาวก็เจ้าก็จ้อยอ้าวลุงเสื้อมื้อนี้เสื้อบ่มีสองตัวเอาบ่ เอาบ่ลิง อ้าวเสื้อมื้อนี้ มือหน้าเบ็ดก็จะเบิดแล้วทุกคนเอ้ยโคมมันปลาเฮอพอละหน่อยเกี่ยวข้าว ไปเบ็ดโทรศัพท์มือ แบตก็จะเบิดแล้วจะฮอดเฮือนหรือบ่และแบตตามนำทางก็บ่เห็นหุงได้งบมือแล้วลิงเอ้ย แบตเช้าเปอร์เซ็นต์หนึ่งตัวนี้ก็ แบตถ้าเปิงว่าวาบลงเท่าใดใต้ไฟสายนะกับอาร์ตคลิปนะเปิงเปิง ลงมานี่ก็ห้ามน้ำโหยอีก
ไปดูบรรยากาศ หนาว
เอ้ยขี้งอเย็นเด้เนาะลิง หนาวอะดิ
อ้าว
เออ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 ไปเยอะพลาด
เสื้อเป๊ะแล้วเมื่อกี้
น่ะห้ามน้ำอีกทุกคนเลย
นะเสื้อเป๊ะเสื้อเป๊ะ
ปะพอลิงยังไวๆดึกละตอนนี้ก็แปดโมงแล้วทุกคนเอ้ย แปดโมงกะ สองทุ่มประมาณนั้นแหละ แปดโมงสองทุ่ม ตอนนี้กะมาหอดเครื่องทางแล้วทุกคนเอ้ย ป้าดืบอีก เอาอีกเครื่องนึงก็หอดเฮินแล้วลิงเอ้ย หนาวแห้งบ่ บ่ตอบแล้วไปจักหลับใน หลับในบ่ลิง
อืม
ปะ
หนาว
เอ้ทุกคน มาหอดเฮินเลย เอาลิงกลับไปอาบน้ำทุกคนเลยหาห้องน้ำรีบๆละ มาเอาเถิดแล้วก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้ ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ติดตามและรับชมเพื่อเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย